ดูสิยังมีหน้ามาแงะมองฉันอีกเหรอนี่อยากมีเรื่องหล่อนจะหล่อนเฮ้จืบจืบจืบพวกเรามาแล้วค่ะนี่เป็นไงเออเหอะนี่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 พวกเธอกำลังทำท่าอะไรกันอยู่แล้วเนี่ย นี่อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยโคตร
Damn.
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมเอาล่ะค่ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะผมเย้ คือต้องบอกว่าปอก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมซากุระนะคะประมาณอืมเป็นเดือนแล้วนะคะทุกคนแต่ก็วันนี้นะคะปอก็คิดไอเดียออกค่ะเราจะมาสร้างนะคะแก๊งบูลลี่นะคะในเกมซากุระกันนะคะแต่ว่าตัวละครเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับในเกมยันเดเรทั้งหมดนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะเอามาแค่โทนสีเท่านั้นนะคะนี่เลยค่ะทุกคนค่ะนี่คือเป็นแก๊งบูลลี่นะคะเราจะนำมานะคะสร้างในเกมซากุระเนาะสำหรับทรงผมของเขาเนี่ยคือมันก็จะแบบว่าเอิ่มไม่มีในเกมซากุระอยู่แล้วเนาะแต่ว่านี่เลยค่ะสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะเราจะนำมานะคะแต่งเป็นตัวละครในเกมซากุระกันเนาะแต่ว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นสีชมพูค่ะซึ่งแปลว่าเราเนี่ยจะต้องหาสมาชิกนะคะอีกสามคนค่ะนะคะตัวเราเนี่ยบอกเลยว่าขอจองสีชมพูค่ะทุกคน มาแต่งตัวกันนี่นะคะก็คือจะเป็นตัวของปอเนาะเดี๋ยวปอจะมาเปลี่ยนสีผมค่ะให้เป็นสีชมพูนะครับนี่เลยจริงๆคือมันก็ออกสีชมพูม่วงๆหรือเปล่าคะแต่มันก็มีหลายชมพูเลยค่ะแต่ปอว่านะชมพูที่น่ารักที่สุดนะคะก็ต้องเป็นสีนี้เลยค่ะเนาะสำหรับสีดวงตาก็จะเป็นสีชมพูด้วยค่ะเป็นไงรู้สึกว่าแก๊งนี้เนี่ยจะค่อนข้างพ็อปเยอะเนาะอย่างเช่นกิฟหนีบผมยางมัดผมนะคะทุกคนมงกุฎแล้วกันนะคะเนาะดูสิเซ็กซี่ป้าเออมาแล้วค่ะตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อมาแล้วสวัสดีอันนี้เนี่ยเราจะเรียกนางว่าอะไรดีคะจริงๆคือเรียกว่าโมเอะจังก็ได้เนาะเออวันนี้นะคะโมเอะจังก็จะมาหาแก๊งนะคะเพื่อบูลลี่คนอื่นกันเนาะเฮ้ยนี่เธอจะมาเป็นเด็กชั่วอีกแล้วเหรอเอาล่ะทุกคน เดี๋ยวปอขอทำการนะคะแต่งตาก่อนนิดนึงเนาะเออไปดูกันว่าใครเนี่ยที่พอจะมีลักษณะท่าทางนะคะเหมาะกับการที่จะมาอยู่ในแก๊งบูลลี่ของเรานะคะใครที่จะมาอยู่แก๊งนี้นะคะคือจะต้องสวยนะคะแล้วก็จะต้องแบบว่าดูไฮโซด้วยนะคะใช่ไหมเวลาที่แบบว่าเราเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยสายตาจากคนอื่นเนี่ยเขาก็จะแบบว่าหุยว้าวแก๊งนี้เนี่ยคือแบบว่ามีแต่คนสวยๆเนาะเอออรุณสวัสดิ์ค่ะคุณครูค่ะ หวัดดีหวัดดีวันนี้คือเราก็มาเรียนแต่เช้าเลยนะคะเอาล่ะเราก็จะวิ่งมาที่ห้องของเราค่ะเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเธอดีไหมล่ะเพราะว่าลักษณะเธอก็ค่อนข้างอืมใช้ได้อยู่นะอืมทุกคนคิดว่าไงปอว่านะคะคนนี้เนี่ยเหมาะที่จะมาอยู่ในแก๊งของเรานะคะเขาเนี่ยจะต้องเป็นสีฟ้าค่ะอืมลุยเลยเอิมฮัลโหลเออพอดีว่าฉันเนี่ยกำลังจะหาคนเข้าแก๊งน่ะเธอสนใจไหมจ๊ะโอ้ยสนใจสิคะงั้นก็โอเคเลยเห็นไหมคะ Thank you ขอบคุณนะคะที่บอกว่ารับฉันเข้าในแก๊งนะคะไปค่ะเราจะมาเปลี่ยนสีผมให้เขากันนะคะคนนี้จะต้องเป็นสีฟ้านะคะเอสีฟ้าเนี่ยนะเราจะเอาเป็นสีโทนไหนดีล่ะคะเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยคือแบบมันไม่ได้ออกสีฟ้าสักเท่าไหร่นะคะน้ำเงินน้ำเงินขาวๆนะคะทุกคนเอ งั้นเอาเป็นฟ้าแบบนี้แล้วกันนะคะเฮ้ยโอ้โหยนางนี่นี่มันแอบเดินชนฉันเหรอนี่นิสัยไม่ดีเลยน่ะโอเคค่ะคือเราก็ได้นะคะสีผมเพื่อนมาแล้วเนาะเราจะมาดูว่าเราเนี่ยแต่งตัวอะไรให้เขาได้บ้างนะคะมาดูกันอ๋อนี่ไงก็คือตกแต่งได้ค่ะทุกคนนะคะเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนฉันขอโทษก็คือเราเนี่ยแอบไปใส่นะคะหนวดให้เพื่อนเฉยเลยค่ะเพื่อนฉันขอโทษที่ฉันใส่หนวดให้แกนะเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่ค่ะติดกิฟสีชมพูนะคะเอาล่ะแล้วเราก็จะมาปรับสีหน้าให้เพื่อนนะคะดูสดใสมากขึ้นนะคะนี่เป็นไงแล้วก็นี่ตามมาเลยจ้าเอาล่ะเราจะไปหาใครต่อไปดีละเนี่ยทุกคนเอ๊หรือว่าจะเป็นเธอดีไหมล่ะคือเราเนี่ยต้องการคนที่มีทรงผมนะคะหลายๆแบบค่ะคือต้องบอกว่านางผู้หญิงคนนี้นะคะเขาเนี่ยเพิ่งจะมาเดินชนเราค่ะหนามซ้ำนะคะยังไม่ขอโทษอีกนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะปอว่านะหน้าตาของเขาเนี่ยก็แบบว่าดูร้ายๆเหมือนกันนะคะดูสิยังมีหน้ามาแงะมองฉันอีกเหรอนี่อยากมีเรื่องเหรอจะหล่อนฮะนี่ รอก่อนเถอะนี่ตามมาเร็วตอนนี้เราก็เหลืออีกแค่สองคนเท่านั้นนะคะอยากรู้ว่านักเรียนคนอื่นเนี่ยอยู่ในห้องไหนกันนะคะไปดูกันเนาะเอิมอันนี้คือเป็นห้องของคุณครู เอ้ยนี่เธอเราเนี่ยต้องหาเพิ่มอีกสองคนนะเอาใครดีล่ะเนี่ยอืมนักเรียนอยู่ไหนกันหมดนะคะขอไปหาก่อนแล้วกันนะคะเอออยู่ไหนกันห้องนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะคะเฮ้คนอื่นมันหายไปไหนหมดเนี่ยเอ้าอุ้ยเธอวิ่งให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเฮ้จะไม่ชอบคนที่ทำอะไรช้าๆนะคะนี่สวัสดีในนี้นะคะคือเราก็เจอหนึ่งคนโอ้ยคนนี้คือบอกเลยว่าตรงสเปคปอเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีสีหน้าที่ค่อนข้างดุค่ะเฮ้ยนี่เธอสนใจจะมาเป็นแก๊งเดียวกับฉันไหมแก๊งอะไรเหรอจ๊ะอ๋อคือฉันน่ะนะกำลังหาแก๊งที่สวยที่สุดในโรงเรียนน่ะเธอสนใจหรือเปล่าอ๋อ ก็ก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันจะดีหรอดีสิอุ้ยขอบคุณนะคะ เฮ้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 เดี๋ยวปอจะมาเปลี่ยนสีผมให้เขากันนะคะสำหรับคนนี้นะคะปอจะให้เขานะคะเป็นผมสีม่วงค่ะอุ้ยสีม่วงเหรอใช่แล้วนี่ไงเป็นไงทุกคน ว้าวดูสิโห คือท่าทางนะคะบุคลิกเนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยเนาะอ๋อรู้แล้วว่าเราเนี่ยจะใส่อะไรให้เขาดีนะคะทุกคนเอางี้แล้วกันนะเธอเดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้เธอเนี่ยใส่เป็นหูแมวแล้วกันนะ นี่เป็นยังไงล่ะคะทุกคนน่ารักใช่ไหมล่ะเราได้สมาชิกนะคะคนที่สองมาแล้วค่ะโอเคพวกเธอตามมาเลยจ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนฉันจะเจอผู้หญิงคนนึงครับผมฮัลโหลฮัลโหลนี่เฮ้ย โอ้โหคนนี้คือบอกเลยว่าสเปคเราเลยอะฉันว่านะคนนี้เนี่ยแหละคือเหมาะกับการที่จะมาอยู่ในแก๊งของเรานะคะเพราะว่าลักษณะท่าทางน่ะคือบอกเลยว่าเหมาะมากค่ะดูแพงเวอร์เลยนะคะนี่มันนี่แล้ว อุ้ยทุกคนดูสิเป็นแก๊งนางฟ้าจริงๆนะคะเอิมทีนี้นะคะคือเราก็จะเหลือนะคะสีเหลืองใช่ปะนี่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้เธอน่ะเป็นสีเหลืองนะเพื่อนได้สิคะเออสีเหลืองเหรอเอาเป็นสีเหลืองแบบไหนดีล่ะเนี่ย ปอว่านะคะคงต้องเป็นสีประมาณนี้แล้วล่ะค่ะฉันว่านะเธอเนี่ยน่าจะต้องใส่หูฟังแล้วล่ะเพื่อนได้เลยค่ะหูฟังเหรออืมมันเหมาะไหมล่ะคะมันก็เหมาะกับฉันอยู่นะงั้นก็ดีเลยแล้วก็จะมาเปลี่ยนหูฟังนะคะให้เป็นสีขาวแล้วกันเนาะดูสิคะทุกคนเราได้มานะคะหนึ่ง สอง สาม สามคนแล้วค่ะแล้วเราเนี่ยขาดสีอะไรนะ เอออ๋อ สีสุดท้ายคือสีเขียวค่ะใช่มาเร็วมาเร็วเอาคนไหนดีล่ะเนี่ยคนสุดท้ายเนี่ยเราจะเลือกเป็นเธอดีไหมล่ะคนที่มัดแกะแบบนี้นะคะทุกคนคิดว่าไงดีล่ะคะมันก็น่าสนใจอยู่เนาะนี่เธอเธอมีแก๊งหรือยังน่ะอ๋อ ยังไม่มีค่ะทำไมเหรอคะอ๋อคือฉันน่ะนะกำลังที่จะหาคนเข้าแก๊งน่ะโอ้ยงั้นก็ดีเลยสิคะเพราะว่าฉันน่ะนะก็คือไม่ค่อยมีเพื่อนเลยนะคะโอ้ยงั้นก็จัดไปเลยค่ะ แต่ว่าเธอเนี่ยจะต้องนะคะใช้สีผมสีเขียวเนาะนี่เลยโคตรเขียวอะนะคะเป็นเขียวที่แสบตาซะเหลือเกินค่ะแล้วก็ฉันจะมาเพิ่มนะคะให้หัวเธอเนี่ยมันดูมีอะไรมากขึ้นนะนี่ทุกคนน่ารักปะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนสีไม่ได้เนาะแล้วก็จะมาทำให้หน้าเธอเนี่ยมันดูมีสีสันมากขึ้นนะคุณครูคะวันนี้เนี่ยพวกหนูนะคะขอไม่เข้าเรียนแล้วกันนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นเด็กเกเรค่ะทุกคน <laughs> ในที่สุดฉันก็ได้แก๊งมาแล้วพวกเราเนี่ยเป็นแก๊งที่แบบว่าชอบบูลลี่คนอื่นนะคะทุกคนก็คือเป็นแก๊งที่นิสัยไม่ดีเลยค่ะและนี่คือแก๊งสมาชิกของเรานะคะก็คือเป็นแก๊งที่บูลลี่คนอื่นนะคะในเกมซากุระนะคะคือต้องบอกว่าทุกคนค่ะเท่นะเว้ยไหนปอจะมาให้พวกเขานะคะลองแบบว่าเก๊กทงเก๊กท่าดูเนาะจึ๊บจึ๊บจึ๊บพวกเรามาแล้วค่ะนี่เป็นไงสดใสปะ <laughs> โอ้ใจค่ะที่เราเนี่ยได้มีแก๊งของเขาสักทีนะคะทุกคนนี่พวกเธอต่อไปนี้เนี่ยพวกเธอเนี่ยต้องเชื่อฟังฉันนะจ๊ะเพราะว่าฉันนะนะเป็นหัวหน้าของพวกเธอเนาะเออบอกเลยว่ากว่าเรานะคะจะหาคนที่มาอยู่ในแก๊งเราได้เนี่ยคือแบบอือ ต้องไต่ตองมันแล้วนะคะเออเหอะนี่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 พวกเธอกำลังทำท่าอะไรกันอยู่แล้วเนี่ยเออกำลังออกกำลังกายนะคะเพื่อแบบว่าฟิตร่างกายไว้นะคะมาเร็วเดี๋ยวสำหรับวันแรกนะคะเราเนี่ยจะไปพาเพื่อนๆนะคะเลี้ยงข้าวก่อนแล้วกันนะคะนี่ตามมาเลยนะคือต้องบอกเลยว่าเป็นวันแรกที่ฉันเนี่ยพาพวกหล่อนนะนะโดดเรียนน่ะเออแต่ไม่เป็นไรหรอกไปค่ะเดี๋ยวเวลาเข้ามากินร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วนะครับมามามานั่งลงนั่งลงนั่งลง อ่ากินเลยจ้าโอ้โห ซูชิคือแบบว่ามีหลายชิ้นเลยนะคะ นี่อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยโคตรๆเลยอะ รู้สึกว่าภูมิใจค่ะที่เราเนี่ยได้มีแก๊งบูลลี่ในนี้สักทีนะคะ แล้วก็คือทุกคนเนี่ยคู่ควรกับการที่อยู่ในแก๊งของเรามากๆเลยนะคะ ทุกคนคือสวยมากๆเลยค่ะ ปอชอบชอบเนาะเอาละค่ะทุกคน และนี่คือเป็นแก๊งของเรานะคะ คือต้องบอกเลยว่าทุกคนยังไงก็ฝากติดตามแก๊งของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราคือแก๊งที่ชอบบูลลี่คนอื่นนะคะ ก็คือหืมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็เราเนี่ยได้แก๊งมาแล้วนะคะ คลิปต่อไปคือพวกเราเนี่ยจะไปเริ่มป่วนคนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน